Aston Martin DB สิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหราและพลังที่ถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่แรกเห็น ดี บี สิบสอง ก็สะกดทุกสายตาด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและสง่างาม กระจังหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของ Aston Martin ได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างและทรงพลังยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวผสานเข้ากับเส้นสายที่ไหลลื่นทั่วตัวรถ ช่วยขับเน้นให้เห็นถึงความหรูหราและความลู่ลมทางอากาศได้อย่างลงตัว ฝากระโปรงหน้ายาวหลังคาต่ำและท้ายรถที่สมบูรณ์แบบทำให้รถคันนี้ดูเป็นผลงานศิลปะบนถนนที่แท้จริง ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจที่เต้นด้วยอะดรีนาลีนบริสุทธิ์ เครื่องยนต์ วี แปด ทวินเทอร์โบขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดถึง หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเพียง สามจุดห้า วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมรรถนะที่แรงเร้าใจแต่ก็ยังคงความนุ่มนวลด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติทำให้การควบคุมแม่นยำไม่ว่าจะขับแบบสบายๆหรือในโหมดสปอร์ตทุกโค้งทุกการเร่งและทุกจังหวะของพวงมาลัยเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสนุกในการขับขี่ ภายในห้องโดยสาร ดี บี สิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้นห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยหนังแท้อัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์อย่างประณีตการออกแบบภายในใหม่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับงานฝีมือแบบอังกฤษอย่างลงตัวหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วมาพร้อมระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและระบบเสียงรอบทิศทาง Bowers and Wilkins จำนวน สิบห้า ลำโพงให้ประสบการณ์เสียงระดับคอนเสิร์ต ห้องคนขับได้รับการออกแบบให้ควบคุมได้สะดวก พร้อมหน้าปัดดิจิทัลใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งทันสมัยและหรูหรา รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างรอยเย็บบนเบาะหรือปุ่มสตาร์ทคริสตัลล้วนแสดงถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด Aston Martin DB สิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก มีราคาเริ่มต้นประมาณ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่งเฉพาะตัว สำหรับผู้ที่ต้องการความพิเศษสามารถสั่งทำสีหรือวัสดุภายในแบบเฉพาะได้ ซึ่งจะเพิ่มราคาขึ้นไปอีกแต่สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่แค่รถยนต์หนึ่งคันมันคือประสบการณ์แห่งความหรูหราและศิลปะแห่งการขับขี่ ดี บี สิบสอง คือหลักฐานที่ยืนยันว่า Aston Martin ยังคงผสานพลังความแม่นยำและความหลงใหลได้อย่างไร้ที่ติ